สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง JUB Movie
วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง รักวุ่นวุ่นของหนุ่มวิศวะ ตอนกลรักรุ่นพี่ เป็นเรื่องราวของมาร์คหนุ่มวิศวะผู้ผิดหวังจากความรักบังเอิญไปมีสัมพันธ์กับพี่วี รุ่นพี่หนุ่มสุดหล่อที่มีแฟนเป็นผู้หญิง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังกันเลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่มาร์คนางเอกของเรื่องอกหักจากพี่บา รุ่นพี่ที่เรียนวิศวะด้วยกันทำให้เขามาดื่มจนเมา เพื่อที่จะลืมพี่บา และบังเอิญได้พบกับพี่วีพระเอกของเรื่อง และเข้าใจผิดคิดว่าพี่วีเป็นพี่บารุ่นพี่ที่เขาแอบชอบ และความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เกินเลยไปจบลงที่เตียง ในตอนเช้าที่มาร์คตื่นขึ้นก็ดูไม่ตกใจอะไร พี่วีเห็นท่าทีของน้องแบบนั้นก็พูดขึ้นว่า แสดงว่าจำได้เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น มาร์คเองก็แอบอายเล็กน้อย แล้วพี่วีก็พูดต่อว่าเรื่องเมื่อคืนอย่าบอกใครล่ะ พี่กลัวแฟนพี่จะรู้เรื่องน่ะ มาร์คเองก็ไม่ตอบอะไร เอาแต่จ้องมองตามพี่วี เพราะเขารู้ดีว่าพี่วีมีแฟนแล้ว และสิ่งที่พวกเขาทำลงไป มันก็เป็นเรื่องที่ผิด มาร์คนั่งคิดถึงเรื่องที่พี่บาปฏิเสธเขา เขารู้สึกเศร้ามาก เลยออกไปนั่งดีดกีตาร์อยู่ที่ระเบียง เขาได้ยินเสียงจากห้องข้างๆ เขาจึงหันไปบอกห้องข้างๆว่าขอโทษครับทำให้รู้ว่าห้องข้างๆ เป็นห้องของพี่พลอยแฟนของพี่วี แล้วพวกเขาก็กำลังหวานกันอยู่ มาร์คเห็นแบบนั้นเขาก็พูดแซวพี่พลอยไปว่า สวยแบบนี้ถ้าไม่มีแฟนผมจีบแล้วนะเนี่ย พี่วีก็พูดต่อว่า แสดงว่านายชอบคนที่มีเจ้าของหรอ แล้วทั้งสองก็มองหน้ากัน และสัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่าง วันต่อมาเพื่อนๆก็ชวนให้วีไปเที่ยวด้วยกัน แต่วีปฏิเสธจะไปหาพลอย ทันใดนั้นพลอยก็โทรมาบอกว่าจะไม่กลับห้อง แล้วพี่วีก็แวะมาหาน้องมาร์คเพื่อเอาชีทมาให้ แต่มาร์คก็ไม่มีอารมณ์จะคุยด้วย เพื่อนๆก็ถือโอกาสนี้ปรึกษาพี่วีเรื่องการเรียน พี่วีจึงช่วยแนะนำน้องๆ แต่ระหว่างนั้นมาร์คก็หน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลา เพื่อนๆจึงพูดขึ้นว่าแค่อกหักต้องเป็นขนาดนี้เลยหรอ พี่วีก็หันไปพูดกับมาร์คว่ามีสติหน่อยสิ จะยังไงก็อย่าให้มันเสียการเรียนสิ มาร์คก็รับปากไปแบบเซ็งๆ พี่วีเห็นท่าทีของมาร์คในตอนนี้ จึงหันไปบอกเพื่อนๆว่าขอยืมตัวมาร์คหน่อยนะ จากนั้นพี่วีก็พามาร์คมากินข้าว ระหว่างกินข้าวอยู่นั้น พี่วีก็บอกมาร์คให้ทำหน้าดีๆหน่อย ทำยังกะถูกบังคับให้มา เห็นแล้วรู้สึกผิดนะ มาร์คก็พูดต่อว่าจะรู้สึกผิดทำไม พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย พี่วีก็พูดต่อว่าไม่อยากให้ยึดติดกับอดีต มาร์คก็พูดขึ้นว่าถ้าพี่จะพูดเรื่องพี่บาผมโอเคแล้ว พี่วีก็พูดต่อว่าแล้วทำไมทำหน้าเหมือนคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาล่ะ มาร์คก็ตอบแบบเซ็งๆไปว่าผมไม่ได้คิดเรื่องพี่บาแล้ว พี่วีก็ถามน้องต่อด้วยความเป็นห่วงว่ามีอะไรให้ช่วยก็พูดมาเถอะ เพราะเขาเองก็ไม่อยากรู้สึกผิด มาร์คจึงบอกพี่ไปว่าถ้าพี่ทำแบบนี้พอรู้สึกผิดก็ไม่ต้องหรอก แต่ถ้าผมมีอะไรจะให้ช่วยจริงๆจะบอกแล้วกัน วันต่อมาพี่วีก็รับน้องมาร์คมามหาลัย เพราะไปรับแฟนสาวแต่เธอไม่อยู่ บังเอิญเจอน้องมาร์คเลยรับมาด้วยกัน เพื่อนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาให้พี่วีดูว่าพี่บาหวานขนาดไหนกับแฟนเขา ทันใดนั้นข้อความของพี่วีก็ดังขึ้น พี่พลอยส่งข้อความมาหา มาร์คแอบเห็นข้อความที่ทั้งสองคุยกัน มาร์ครู้สึกไม่พอใจจึงขอตัวไปก่อน แล้วพี่เหนือก็วิ่งตามน้องไป เพราะพี่เหนือเองก็แอบชอบน้องมาร์คด้วย และที่สำคัญน้องมาร์คก็เป็นน้องรหัสของพี่เหนือ หลังเลิกเรียนน้องมาร์คก็ซื้อขนมมาฝากพี่รหัสของเขา เพื่อนๆก็แซวกันใหญ่เรื่องน้องมาร์คกับพี่เหนือ พี่วีรู้สึกไม่พอใจจึงลุกขึ้นออกไป แล้วได้เจอกับมาร์คพี่วีก็ถามน้องมาร์คด้วยท่าทีน้อยใจว่าได้ข่าวว่าซื้อขนมให้พี่สายนี่ไปซื้อให้ตอนไหนมาร์คก็ตอบพี่วีไปแบบไม่พอใจว่าแล้วผมต้องรายงานพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมาร์คก็เดินไปโดยไม่สนใจพี่วีเลยในตอนเย็นพี่วีก็ตัดสินใจโทรหามาร์คและมาหามาร์คที่ห้องเพราะมีเรื่องจะคุยด้วยเมื่อมาถึงห้องพี่วีก็ถามมาร์คว่าทำไมถึงเมินเขามาร์คก็ไม่รู้ว่าพี่วีพูดถึงเรื่องอะไรพี่วีจึงกระชากไปที่แขนของมาร์คแล้วพูดต่อว่าตั้งแต่เช้าแล้วนะที่มาร์คมากับพี่แต่กลับให้พี่เหนือไปส่งนายเห็นพี่บาหวานกันแบบนั้นนายก็มาอารมณ์ไม่ดีใส่ฉันงั้นหรอที่เป็นแบบนี้เพราะยังแคร์พี่บาอยู่ใช่ไหมมาร์คก็อธิบายต่อว่าผมพูดหลายรอบแล้วนะว่าไม่ได้คิดอะไรกับพี่บาแล้วพี่วีก็พูดต่อว่าอะไรจะตัดใจได้เร็วขนาดนั้นแสดงว่าต้องมีคนที่ทำให้สนใจมากกว่าใครล่ะมาร์คก็ไม่บอกแล้วพูดต่อว่าพี่จะสนใจทำไมแค่ผมไม่ได้ชอบเพื่อนพี่พี่ก็น่าจะพอใจแล้วไม่ใช่หรอทันใดนั้นโทรศัพท์ของพี่วีก็ดังขึ้นพี่พลอยโทรมาบอกพี่วีว่าจะไม่กลับห้องแล้วทั้งสองก็บอกคิดถึงกันโดยที่มีมาร์คยืนฟังอยู่เมื่อวางโทรศัพท์พี่วีก็ขอให้มาร์คไปพิสูจน์ว่าไม่ได้คิดอะไรกับพี่บาแล้วมาร์คเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้นพี่วีก็พูดต่อว่าไปทำให้พี่รู้ไงว่าไม่ได้คิดอะไรกับพี่บาแล้วพี่จะได้เข้าใจสายตาที่มาร์คมองพี่แบบนั้นไงไปกับพี่เถอะพี่จะได้รู้ว่าต่อไปควรทำยังไงเขาพูดด้วยสายตาอ้อนวอนจากนั้นพี่วีก็พามาร์คมาหาพี่บาเมื่อคุยกันจบมาร์คก็ขอตัวกลับก่อนและบังเอิญได้ยินพี่วีคุยโทรศัพท์กับพี่พลอยสวานแล้วยังบอกรักกันอีกด้วยเมื่อได้ยินแบบนั้นมาร์คเองก็รู้สึกไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมาร์คเองก็รู้สึกมีใจให้พี่วีมากขึ้นทุกวันมาร์คจึงตัดสินใจโทรบอกให้เพื่อนมารับออกไปนั่งดื่มแก้เซ็งแล้วบังเอิญเห็นพี่พลอยแฟนพี่วีไปนั่งกับผู้ชายคนอื่นแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรและนั่งดื่มกับเพื่อนต่อเมื่อมาถึงบ้านเพื่อนก็แท็กรูปมาหามาร์คพี่วีเห็นก็รีบโทรหามาร์คทันทีมาร์ครู้สึกเซ็งมากเขาปล่อยให้โทรศัพท์ดังอยู่หลายครั้งกว่าจะรับสายเมื่อมาร์ครับสายพี่วีก็ถามมาร์คด้วยความโมโหว่าทำไมถึงรับสายเขาช้านักล่ะมาร์คก็ตอบพี่วีไปสั้นๆว่านอนพี่วีก็พูดประชดต่อว่าเออนอนก็ดีปากบอกว่ากลับไปนอนแต่มีผู้ชายที่ไหนไปร้านเหล้าแล้วแท็กมาร์คมามิตรภาพเนี่ยมันแสนดีจริงๆมาร์คเองรู้สึกไม่พอใจจึงถามว่าเขาเป็นอะไรพี่วีก็เอาแต่พูดประชดประชันน้องแล้วมาร์คก็บอกพี่วีด้วยความโมโหว่าผมบอกพี่ตรงๆเลยนะผมจะทำอะไรมันก็ไม่เกี่ยวกับพี่ผมพยายามเอาตัวออกห่างพี่มีแต่พี่นั่นแหละที่ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของผมถ้าว่างมากนะก็เอาเวลาไปเฝ้าเมียเถอะแล้วพี่วีก็พูดว่าแล้วที่พูดอยู่นี่ไม่ใช่เมียพี่หรอมาร์คเองก็ตกใจกับคำพูดของพี่วีแล้วเขาก็วางสายไปเลยทันใดนั้นก็มีคนส่งข้อความมาหาพี่วีเป็นภาพของพี่พลอยที่นั่งอยู่ร้านเหล้ากับผู้ชายคนอื่นพี่วีเองก็ใจเย็นมากยังนอนรอพี่พลอยจนถึงเช้าแล้วหวังว่าพี่พลอยจะพูดอะไรแต่พี่พลอยก็ไม่พูดอะไรพี่พลอยทำตัวเหมือนปกติพี่วีจึงตัดสินใจไปหาน้องมาร์คที่ห้องข้างๆตอนนั้นน้องมาร์คกำลังจะออกไปเรียนพอดีแล้วบอกกับมาร์คว่าให้อยู่เป็นเพื่อนเขาก่อนได้ไหมมาร์คจึงตัดสินใจบอกกับพี่วีว่าเรามาคุยกันแบบจริงๆจังๆสักทีเถอะเมื่อพี่วีเข้ามาในห้องเขาก็เดินเข้าไปนั่งใกล้ๆกับมาร์คแล้วเอาหัวไปซบลงที่ไหล่ของมาร์คพร้อมกับพูดว่าขออยู่แบบนี้สักพักก่อนนะมาร์คเองก็แปลกใจเพราะไม่รู้ว่าพี่วีเป็นอะไรพี่วีจับมือของมาร์คไว้แล้วบอกกับมาร์คว่าอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนนะด้วยสายตาที่อ้อนวอนมาร์คนั่งมองพี่วีอยู่สักพักเขาจึงตัดสินใจ โน้มตัวเข้าไปจูบพี่วี พี่วีเองก็ไม่ปฏิเสธ แล้วจูบน้องมาร์คตอบ มาร์คจึงบอกกับพี่วีต่อว่าอยู่กับผมอย่าคิดถึงเขานะครับ แล้วทั้งสองก็จูบกันต่ออย่างเร่าร้อน ต่างคนต่างไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ เมื่อทั้งสองเสร็จภารกิจ มาร์คก็โพสต์เฟซบุ๊กของตัวเองว่าปีนต้นงิ้วนี่จะเจ็บมากไหม เมื่อพี่วีตื่นขึ้นเขาก็เอาแต่จ้องมองมาร์คแล้วถามมาร์คด้วยความหึงหวงว่ากับพี่เหนือนี่ยังไงกันหรอ มาร์คจึงบอกไปว่าก็แค่พี่รหัสไง พี่วีก็บอกมาร์คต่อว่าอย่าให้มันมากกว่าพี่น้องแล้วกัน เพราะตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าที่เป็นอยู่แบบนี้มันคืออะไร แต่เขาก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับผู้ชายมาก่อนทำเอามาร์คเองถึงกับเขิน หลังจากที่พี่วีอาบน้ำเสร็จเขาก็เดินเข้ามาถามมาร์คว่าทำอะไรอยู่ มาร์คจึงบอกว่าอ่านหนังสือสอบ แล้วพี่วีล่ะไม่อ่านหรอ พี่วีจึงบอกมาร์คไปว่าหนังสือของเขาอยู่ห้องพี่พลอย เมื่อมาร์คได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามพี่วีต่อว่าแล้วจะอยู่ที่นั่นเลยไหมล่ะ พี่วีขยับเข้าไปกอดมาร์คแล้วบอกกับมาร์คว่าพี่แค่จะไปเอาหนังสือเฉยๆแล้วก็กลับมาอยู่กับมาร์คเหมือนเดิมโอเคไหม ต่อมาก็มีคนเอารูปพี่พลอยโพสต์ลงเฟซบุ๊กที่กำลังขึ้นรถไปกับผู้ชายคนอื่น แล้วทันใดนั้นพี่พลอยก็โทรมาหาพี่วี แล้วพี่วีก็นัดให้พี่พลอยมาคุยกัน โดยที่มาร์คยืนฟังอยู่ เมื่อพี่วีวางโทรศัพท์มาร์คก็เดินเข้ามาถามว่าจะไปตอนไหนหรอ ก็เห็นคุยกันดีแล้วนี่ พี่วีจึงบอกว่าคุยกันดีมันไม่ได้หมายความว่าเรื่องมันจะดีสักหน่อย พร้อมกับเอื้อมมือไปจับมือมาร์คไว้แล้วบอกว่ารอพี่ก่อนนะ มาร์คเองก็พยักหน้ารับพร้อมกับบอกพี่วีไปว่ารีบไปแล้วรีบกลับมาด้วยนะ จากนั้นพี่วีก็ไปคุยกันกับพี่พลอย พี่พลอยก็บอกพี่วีว่าเราห่างกันสักพักเถอะแล้วพี่วีก็มานั่งดื่มกับเพื่อนๆ เมื่อมาร์คเดินเข้ามาเขาก็เอาแต่จ้องมองหน้าของพี่วี แล้วสักพักเขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำพี่วีตามมาร์คไปแล้วถามมาร์คว่าทำไมถึงมองพี่ด้วยสายตาแบบนั้นล่ะ มาร์คก็ถามพี่วีกลับไปว่าทำไมถึงมาช้าขนาดนั้นล่ะ ก็พี่บอกให้ผมรอ ผมรอนานมากเลยรู้ไหม พี่วีก็ถามน้องกลับไปว่ามาร์ครอพี่จริงๆหรอ พี่ไปหามาร์คได้จริงๆหรอ มาร์คก็ตอบไปว่าก็คิดว่าจะรอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เช้าวันต่อมา ระหว่างที่นั่งกินข้าวกันอยู่ มาร์คก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปพี่วี พี่วีจึงบอกน้องว่าถ้าจะถ่ายรูปพี่ขนาดนั้นก็ประกาศให้คนรู้ไปเลยสิว่าพี่เป็นแฟนของมาร์ค มาร์คจึงบอกกับพี่วีไปว่าไปเลิกกับเขาให้ได้ก่อนเถอะ พี่วีก็บอกน้องต่ออีกว่าจะเลิกหรือไม่เลิกตอนนี้ก็ไม่ต่างกันหรอก เขาก็มีคนใหม่ ส่วนพี่ก็มีมาร์คไง ทันใดนั้นพี่วีก็ตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาพี่พลอย แล้วนัดให้พี่พลอยมาคุยกัน ในตอนนี้มาร์คเองก็รู้สึกหวิวๆเหมือนกัน พี่วีจึงบอกน้องไปว่าก็มาร์คอยากให้พี่ไปเลิกกับเขา พี่ก็จะไปเลิกกับเขานี่ไง มาร์คก็ถามพี่วีต่ออีกว่าเลิกกับเขาไปแล้วเลิกรักเขาได้ไหมล่ะ พี่วีจึงบอกมาร์คว่าพี่เลิกรักเขาไปแล้ว และตอนนี้พี่ก็ชอบมาร์ค แต่ถ้าพี่รู้สึกมากกว่านี้ พี่ก็จะรักมาร์ค โอเคยัง มาร์คเองก็รู้สึกดีใจมาก แต่มาร์คเองก็ดีใจได้ไม่นาน เมื่อมีคนโพสต์ว่าพี่พลอยกับพี่วีกลับมาดีกันแล้ว เพื่อนๆก็ถามมาร์คด้วยความสงสัยว่าแล้วระหว่างมาร์คกับพี่วีล่ะคือยังไงกัน มาร์คเองก็ไม่สามารถตอบเพื่อนได้ เพราะเขาเองก็ยังรอคำตอบจากพี่วีอยู่ ทันใดนั้นพี่พลอยก็โพสต์เฟซบุ๊กว่าขอบคุณที่มาหา ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แล้วพี่วีก็โทรมา เพื่อที่จะอธิบายให้มาร์คฟัง แล้วพี่วีก็ยอมรับว่าพี่วีเป็นคนเข้าไปทักพี่พลอยก่อนเอง แล้วบอกมาร์คต่อว่าพี่เลิกกันแล้ว และตอนนี้ก็เป็นแค่เพื่อนกัน มาร์คเองก็ไม่เข้าใจเขาเอาแต่โวยวาย พี่วีจึงพูดขึ้นว่าอย่างงี่เง่าสิ ขนาดมาร์คเลิกชอบพี่บา มาร์คยังเป็นน้องพี่บาได้เลย มาร์คก็บอกพี่วีไปว่ามันไม่เหมือนกันนะ พี่วีจึงบอกว่าให้ตามมาดูได้เลยว่าเขากับพี่พลอยไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว เมื่อมาร์คตามไปก็พบว่าพี่วีกำลังจูบกับพี่พลอยอยู่ เจมที่ตามมาจึงตะโกนด่าพี่วีไปว่าพี่วีทำไมทำแบบนี้ล่ะ แล้วเจมก็พุ่งเข้าไปชกหน้าของพี่วี ส่วนมาร์คก็วิ่งออกจากร้านไปเลย พี่วีจะตามไปแต่เจมก็ขวางไว้ไม่ให้ไป พี่วีมาหามาร์คที่ห้องและพยายามโทรหามาร์คแต่มาร์คก็ไม่ยอมรับสาย เมื่อมาร์คกลับมาถึงห้องมาร์คก็บอกพี่วีไปว่าห้องพี่พลอยอยู่ตรงโน้นแล้วเขาก็เข้าห้องไปเลย โดยไม่สนใจพี่วีแม้แต่น้อย พี่วีก็ทำได้เพียงยืนเสียใจอยู่หน้าห้องเท่านั้น1 เดือนผ่านไปที่มาร์คไม่ยอมติดต่อพี่วี พี่วีก็เอาแต่คิดถึงมาร์ค จากนั้นเขาก็โพสต์เฟซบุ๊กว่ากลับมาได้ไหมให้อภัยกันอีกสักครั้ง อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจเลยนะ ขอโอกาสพูดคำหนึ่งคำที่มันตรงใจเรา หวังว่าเธอจะยังคงใจเดิม เขาพยายามติดต่อมาร์คแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เลย เหนือจึงบอกกับวีว่าพรุ่งนี้ก็เปิดเรียนแล้วค่อยไปเจอพรุ่งนี้ก็ได้นี่ วีก็หันไปบอกเหนือว่า แต่ฉันคิดถึงมาร์คว่ะเขาพยายามโทรหามาร์คอยู่หลายครั้ง และครั้งนี้ก็มีคนรับสาย พี่วีก็ถามปลายสายด้วยความโมโหว่าคุณเป็นใคร ปลายสายไม่ตอบอะไร พร้อมกับบอกว่ามาร์คไปเข้าห้องน้ำอยู่ ถ้ากลับมาจะให้โทรกลับนะ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงมาร์คถามว่าใครโทรมาหรอ เขาก็บอกกับมาร์คว่าคนชื่อวีโทรมาน่ะ แล้วมาร์คก็บอกเขาให้กดวางไปเลยทำเอาพี่วีถึงกับน้ำตาร่วง เขาเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหนือจึงถามวีว่าร้องไห้ทำไมหรอ วีก็ตอบไปว่าน้องมาร์คเขาไม่เอาวีแล้ว พร้อมกับชวนให้เหนือไปกินเหล้าเป็นเพื่อน วันต่อมาพี่วีก็มามหาลัยในสภาพที่โทรมมาก ปอนก็เดินเข้ามาถามเพื่อนๆว่าวันนี้มีใครเห็นน้องมาร์คหรือยังอ่ะ เพราะเมื่อกี้มีคนเห็นน้องมาร์คอยู่แถวๆหน้ามหาลัยกับผู้ชายอีกคนนึง เมื่อพี่วีได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งออกไปเลย แล้วปอนก็วิ่งตามพี่วีมา เมื่อพี่วีมาถึงเขาก็เอาแต่จ้องมองหน้าน้องมาร์ค พี่ปอนจึงเดินเข้ามาคุยกับน้องมาร์คว่าหายไปไหนมา พี่ๆเขาเป็นห่วงมาร์คมากนะ แล้วพี่ปอนก็ถามต่อว่าทั้งสองคนเป็นอะไรกัน มาร์คจึงบอกพี่ปอนว่าไม่ขอตอบได้ไหมครับ พี่แพ็คก็พูดขึ้นว่าก็บอกไปสิว่าเคยคบกันน่ะ หรือว่ากลัวใครไม่พอใจหรอ มาร์คก็บอกไปว่าไม่มีหรอก พี่ปอนจึงบอกมาร์คว่าพี่ๆมีอะไรอยากคุยด้วยคืนนี้ไปเจอกันหน่อยนะ มาร์คจึงขอว่าขอให้พี่แพ็คไปด้วยได้ไหม แต่พี่วีไม่ตอบอะไร มาร์คจึงบอกไปว่าถ้าเขาส่งพี่แพ็คเสร็จเขาจะตามไปแล้วกัน พี่วีจึงพูดขึ้นว่างั้นก็มาด้วยกันก็ได้ แล้วพี่ปอนก็ขอตัวขึ้นไปเรียนก่อน ในตอนเย็นระหว่างที่ยืนอยู่หน้าร้าน พี่แพ็คก็พูดกับมาร์คว่าพี่อยากเป็นเหมือนมาร์คนะ ที่คิดอะไรก็พูดออกไปตรงๆ มาร์คจึงบอกพี่แพ็คไปว่าถ้าพี่ไม่มีอะไรจะเสียพี่ก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วเขาก็พูดต่อว่าสำหรับเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนอกจากเสียใจ แล้วทั้งสองก็เดินเข้าไปในร้าน เมื่อทั้งสองมานั่งที่โต๊ะ พวกเขาก็เริ่มพูดคุยกันกับรุ่นพี่ คุยกันไปดื่มกันไปได้สักพัก พี่แพ็คก็เริ่มเมาและขอตัวไปเข้าห้องน้ำมาร์คอาสาจะพาไปแต่เขาก็ปฏิเสธ มาร์คจึงโทรไปบอกเจมให้ช่วยไปดูพี่แพ็คให้หน่อย แล้วจากนั้นเพื่อนๆในโต๊ะก็ทยอยขอตัวออกไปก่อน ทิ้งให้มาร์คอยู่กับพี่วี2ต่อ2พี่วีก็จ้องมองหน้ามาร์คแล้วพูดว่าพี่คิดถึงมาร์คนะ คิดถึงจนจะตายอยู่แล้ว พี่อยากจะพูดให้มากกว่านี้อีกนะ ตอนที่พี่เห็นมาร์คครั้งแรกพี่โคตรมีความสุขเลย แต่พอเห็นว่ามาร์คอยู่กับเขา พี่ก็เสียใจมาก แล้วพี่วีก็พยายามอธิบาย เรื่องของเขากับพี่พลอยให้มาร์คฟัง เมื่อพี่วีพูดจบมาร์คก็ถามพี่วีว่ามีอะไรจะพูดอีกไหม พี่วีก็เริ่มพูดว่ามันไม่มีอีกแล้วหรอคนที่คอยอ้อนเขา คนที่ให้กำลังใจเวลาที่พี่เศร้า คนที่อยู่ข้างๆพี่เสมอมันไม่มีอีกแล้วหรอ มาร์คจ้องมองหน้าของพี่วีแล้วพูดออกไปว่ามันเคยมีคนโง่ๆแบบนั้นด้วยหรอครับ พี่จะพูดอะไรอีกไหมผมต้องกลับแล้ว พี่วีก็พูดขึ้นว่าพี่ขอโอกาสอีกสักครั้งจะได้ไหม มาร์คก็บอกพี่วีไปว่ามันไม่บ่อยนะพี่ที่คนคนนึงจะได้รับโอกาสที่สองน่ะเมื่อมาร์คลุกขึ้นจะเดินไปพี่วีก็จับมือของมาร์คไว้พร้อมกับพูดว่าอย่าไปเลยพี่รักมาร์คนะวันต่อมาเพื่อนๆก็มารุมด่ามาร์คว่าแค่เขาบอกรักแค่นี้มาร์คก็ยอมให้อภัยเขาแล้วหรอเมื่อพี่วีส่งข้อความมาหามาร์คก็เอาแต่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่กับโทรศัพท์หลังจากกินข้าวเสร็จพวกเขาก็ขึ้นไปติวหนังสือกันต่อที่ห้องของมาร์คทันใดนั้นพี่วีก็แวะมาหามาร์คที่ห้องแล้วบอกว่าจะมาชวนมาร์คไปดูฟุตบอลพี่วีก็ถามเขาว่ารายงานของมาร์คเยอะไหมมาร์คก็บอกไปว่าเยอะน่าจะใช้เวลาทั้งวันน่ะแล้วพี่วีก็เดินไปนั่งลงข้างๆมาร์คมาร์คก็หันไปบอกพี่วีว่านั่งอยู่เนี่ยแหละถึงเวลาแล้วค่อยไปแล้วเขาก็นั่งทำรายงานต่อระหว่างที่มาร์คนั่งทำรายงานอยู่นั้นพี่วีก็ทำฟอร์มว่าขอดูรายงานน้องหน่อยโอบไหล่น้องบ้างนวดไหล่ให้น้องบ้างนิดๆหน่อยๆขอให้โดนตัวน้องพี่วีก็มีความสุขมากแล้วต่อมามาร์คก็ไปคัดตัวนักกีฬาว่ายน้ำพี่วีก็บ่นว่าใส่เสื้อคลุมมาด้วยไม่ได้หรอเขาห่วงเขาไม่อยากให้ใครเห็นหุ่นดีๆของมาร์คแต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะมาร์คยังไม่ใช่แฟนของเขามาร์คจึงถามพี่วีต่อว่าถ้ามีสิทธิ์มากกว่านี้พี่วีจะทำอะไรพี่วีจ้องมองหน้าน้องแล้วพูดว่าจะจับมาร์คมัดไว้กับเตียงถ้ามาร์คอยากถอดก็ถอดให้พี่ดูแค่คนเดียวถ้ามาร์คอยากจะเล่นน้ำก็เล่นน้ำกับพี่แค่2คนคนอื่นจะได้ไม่มีสิทธิ์มาร์คเองไม่พูดอะไรเอาแต่ยิ้มอย่างมีความสุขในวันเปิดเรียนก็มีคนเอาเรื่องของพี่วีกับน้องมาร์คไปโพสต์กันใน Facebook ว่าทั้งคู่คบกันแล้วเพื่อนๆก็ถามพี่วีว่าจะไม่ไปตอบอะไรหน่อยหรอพี่วีก็บอกไปว่าน้องมาร์คเขาไม่ชอบอะไรที่หวือหวาน่ะพี่บาจึงพูดขึ้นว่าที่มาร์คเขาไม่ชอบอ่ะเพราะความไม่ชัดเจนของพี่วีมากกว่าเมื่อมาร์คมาถึงพี่วีก็เอาโทรศัพท์ให้มาร์คดูเขาเองก็รู้สึกกังวลกลัวมาร์คจะไม่พอใจแต่เมื่อมาร์คเห็นมาร์คกลับไม่พูดอะไรพี่วีจึงถามมาร์คว่าไม่พูดอะไรหน่อยหรอมาร์คก็บอกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรไม่ดีนี่เมื่อพี่วีเห็นมาร์คพูดแบบนั้นพี่วีจึงพูดกับมาร์คต่อว่าเพื่อนบอกว่าให้เปิดตัวน่ะมาร์คจะว่าอะไรไหมถ้าพี่จะขอขึ้นสถานะบน Facebook กับมาร์คมาร์คไม่ยอมตอบอะไรเอาแต่อมยิ้มกุ้มกลิ่มทันใดนั้นก็มีรุ่นน้องเดินเข้ามาหาพี่วีพร้อมกับบอกพี่วีว่าพวกเขาเป็นแฟนคลับของพี่วีแล้วขอถ่ายรูปกับพี่วีแล้วบอกพี่วีต่ออีกว่าพวกเขาชอบตอนที่พี่วีมีแฟนมากโดยเฉพาะตอนที่คบกับพี่พลอยพี่วีน่ารักมากๆเลยแล้วถามพี่วีต่อว่าตอนนี้พี่พลอยเขาก็มีแฟนใหม่ไปแล้วเมื่อไหร่พี่วีจะมีแฟนใหม่สักทีพี่วีจึงบอกน้องๆไปว่าตอนนี้พี่ก็มีคนที่คุยๆอยู่นะแต่ยังไม่ได้ขึ้นสถานะเฉยๆก่อนที่น้องๆจะเดินไปมาก็บอกน้องๆว่าช่วยถ่ายรูปให้หน่อยพร้อมกับยื่นโทรศัพท์ของเขาให้น้องๆแต่จริงๆแล้วเขาตั้งสถานะของเขากับพี่วีใน Facebook แล้วยื่นให้น้องๆดูต่างหากล่ะน้องๆรู้สึกตื่นเต้นมากจึงถามพี่วีไปว่าคนชื่อมาสานี่เป็นอะไรกับพี่วีหรอคะพี่วีก็ตอบไปว่าเป็นแฟนของพี่เองหลังจากที่น้องๆเดินไปแล้วพี่วีก็บอกกับเพื่อนๆไปว่าตอนนี้เขามีแฟนแล้วนะเพื่อนๆก็เอาแต่แซวกันใหญ่แล้วเจมก็แซวมาร์คต่อว่าเพื่อนผมนี่ก็เยอะนะแค่มีคนมาถามถึงแฟนเก่าแค่นี้ถึงกับต้องขึ้นสถานะเลยมาร์คจึงกอดไปที่คอของพี่วีแล้วพูดว่าแล้วทำไมล่ะก็นี่แฟนของเขานี่ต่อมาพี่วีก็พาน้องมาร์คมาในห้องห้องนึงเขาบอกกับน้องว่าแรงบันดาลใจน่ะพี่ได้มาจากมาร์คเลยนะเมื่อพี่วีเปิดผ้าปิดตาของน้องมาร์คออกห้องห้องนั้นก็เต็มไปด้วยแสงไฟรูปดาวพร้อมกับคิดถึงเรื่องราวที่พวกเขาฝ่าฟันมาด้วยกันมาร์คหันไปมองหน้าพี่วีแล้วบอกว่าขอบคุณมากนะครับแล้วพี่วีก็โน้มตัวเข้ามาจูบน้องมาร์คอย่างอ่อนโยนซีรีส์เรื่องนี้ก็จบลงแล้วอย่างมีความสุขนะคะขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ